ท่านประโยคาววจรทั้งหลายสมบรดาเพื่อไปสู์สมณีน,นทั้งหมดคำว่าพระโยคาววจรก็รหมายถึงท่านที่ปฏิบัติเพื่อกรรมฐานตั้งใจปฏิบัติเพื่อพระโสดาปฏิมักหรือประสดาปฏิผลแต่ใน,ในสุดของท่านก็ต้องการความเป็นพระหรหันอย่างนี้เรียกว่าพระโยคาววจร วันที่แนะนําไว้นี้ก็ยังเป็นที่เป็นเป็นวันแรมสิบแรมสิบสามค่ำเดือนเจ็ดจำวันที่ไม่ได้จะเป็นวันที่สิบสิบดสิบสองก็ตามจำไม่ได้แน่เดือนมิถุนายนสองพันร้อยสามสิบเอ็ดวันนี้ก็ขอพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าเท่นะท่านรับฟังใหม่ กโ็โปรดทราบวาการเจริญพระกรรมฐานอันดับแรกจริงๆก่อนที่ท่านจะเริ่มภาวนาตอนนี้ขอทุกคนนึกถึงนิวรณ์ห้าก่อนนิวรณ์ห้ารายการที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำบัญญาให้ถอยหลังมีห้าอย่างคือหนึ่งความรักในระหว่างเพศ เห็นรักรูปสวยเสียงเพลินหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศสองความชุรดความโกรธความพยาบาทจองล้างจองผลานสามความง่วงสี่อารมณ์พุ่งสร้างเกินไปห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติทั้งห้ารายการน,นาี้เขาบรรดาทรรมพุทธบริษัท ขอถือว่ายับยังอารมณ์จิตไปก่อน <c oughs> ว่าทั้งห้าอย่างนี้ขณะที่จะเรียนกรรมฐานจะไม่ยอมให้มีในใจของเราเด็ดขาดว่าถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งเกิดขึ้นจิตของท่านจะไม่มีสมาธิคำว่าฌานไม่ต้องพูดกันเวลาไหนมีวนห้าประการครอบคุมใจ เวลานั้นจิตแพ้นิวรณ์สมาธิไม่มีเข้าใจตามนี้ด้วยแม้แต่ข้อใดข้อหนึ่งไม่ใช่ทั้งห้าข้อยิ่งแพ้ทั้งห้าข้อยิ่งเหลวไหลมากตั้งใจว่าเวลานี้เราจะไม่ยอมแพ้นิวรณแต่ว่าเลิกแล้วก็ว่งกลับไปใหม่ความรักก็ความรักความโกรธก็ความโกรธอยากจัง่วงก่นนอนนอน จิตจะคิดอะไรก็ตามใจชอบสงสัยก็ตามใจมันแต่ว่าเวลาที่จะเดินกรรมฐานพักชั่วคราวเอานิดเดียวจะทำสักห้านาทีสิบนาทีสามสิบนาทีหนึ่งชั่วโมงก็ตามใจชอบแต่ว่าเป็นเรื่องธรรมดาของจิตที่จิตคบกับนิวรณ์มาตั้งหลายอสงไขยกับมันก็ต้องแพ้มันบ้างจำไม่ว่าถ้าเวลาไหนแพ้มัน รู้โตขึ้นมาแล้วก็สตาร์ทเริ่มสตาร์ทขึ้นต้นสมัยก็หมดเรื่องกันไปก็ต้องแพ้บ้างชนะบ้างเป็นของธรรมดาชนะน้อยๆแพ้มากๆมันนายเข้ากับแพ้กับชนะพอๆกันน่าเข้ากับชนะมากกว่าแพ้ตามเวลาที่ปฏิบัติไม่ช้าลงก็ชิงความเป็นชายก็เกิดหลังจากนั้นพอใจสบายแล้วก็เริ่มรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาให้ใจเขา้ารู้อยู่ให้ใจเขา้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกขณะที่รู้ลมให้ใจเข้าออกนี่ปล่อยไปตามสบายของร่างกายอย่าบังคับลมร่างกายจะให้ใจเบาและใจแรงก็ตามใจร่างกายอย่าไปบังคับหลังจากนั้นบรรดา่้าพุทธบริษัทเมื่อจิตเป็นสุข ให้ใจเข้านึกตามท่าภาวนาให้นึกตามมาพุทธให้ใจออกต้องตามมาโทสําหรับคำภาวนานี้ไมาจํากัดท่านบุญได้คล่องภาวนาอย่างไหนว่าอย่างนั้นได้ไม่ขัดข้องแต่การแนะนําขอแนะนําเอาง่ายที่สุดนั่นคือพุทธโธให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทบางท่านชํานาญในสัมมาระหังก็ได้อิทธิสุโกโตก็ได้อย่างไหนก็ได้ไม่ห้าม ถือว่าเป็นพุทธานุสติเหมือนกันได้สังขารนุสติก็ได้ธรรมานุสติก็ได้ตามใจชอบเมื่อรู้ลมหายใจเข้าออกด้วยรู้คำภาวนาด้วยเพราะจิตเป็นสุขคําว่าอนุสติท่านแปลว่าตามนึกถึงพอเริ่มจิตเป็นสุขแล้วก็เริ่มนึกแบบนี้ไม่ต้องทําสมาธิเครียดพอใจสบายสบายไม่ต้องตึงเป่ง ให้จิตเมียลองคิดได้ก็นึกถึงความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มันต้องตายคนที่เกิดมาในโลกไม่ตายไม่มีเขาก็ตายเราก็ตายแต่ความตายไม่มีนี้ไม่เคยหมายจะมาอะไรก็ช่างให้เรามีความรู้สึกว่าอาจจะตายเดี๋ยวนี้ไว้เสมอแต่คิดอย่างนี้ไม่ยังงอมืองอเท้านะทำงานตามปกติเพื่อยังไม่ตายจะได้อยู่เป็นสุข ถ้าตายแล้วก็แล้วกันไปเป็นการทำงานในหน้าที่ครบถวนเ <c oughs> มื่อนึกถึงความตายแล้วก็แล้วก็ต้องยึดว่าการตายคราวนี้การตายของ,นค,ของคน <c oughs> ถ้าจิตเป็นบาปก,ก็ลงใบายภูมิมสี่ <c oughs> เอเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็สุรกายเป็นสัตดดว์เิรันเป็นตน้นอาจจะเป็นทั้งสีอย่าง ถ้าดีน้อยเป็นมนุษย์ถ้าดีมากหน่อยเป็นสวรรค์มีจิตเป็นชันไปปุมจ,จิตอาจจะเกลเลสนินิพันเราก็จะต้องกันนรกบาปทำมาแล้วเท่าไรก็ตามเราจะไม่ทำบาปใหม่แต่เราจะไม่ยอมให้บาปเาาก่าเข้าครอบงำจิตลากเราไปสู่ไบยภูมิไม่ยอมไปเราจะไปอย่างต่ำก็สวรรค์ อย่างกลางเราจะไปฟรุรุมโลกอย่างสูงสุดเราจะไปนิพพานตอนนี้มันบาปมาแล้วจะทำยังไงก็ต้องกันบาปสร้างกำแพงกัน้นนั่นคือสินห้ากับกรหมดสิบให้ครบถวนเขาว่ารวบไปเลยทั้งสินห้ากับกรหมดสิบบวกกันแล้วจะเป็นสิเอ็ดจะเป็นสิเอ็ดข้อเป็นขาไม่ยากหนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทรมานสัตว์สองไม่ลักทรัพย์ไม่โกงเขาสามไม่ประพฤติผิดในลามสี่ไม่ดื่มสุราระเมีไรทางกายนทางวาจาอีกสี่คือหนึ่งไม่พูดปดสองไม่พูดคำหยาบสาไม่ส่อเสียดยุยงเขาแตกเลรากันสี่ไม่พูดวาจาเหลวไหลไรประโยชน์ อันนี้ทางด้านจิตใจหนึ่งไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นใดโดยไม่ชอบทำถ้าเขาไม่ให้เดเมตตาเราไม่เอาแล้วก็ไม่อยากได้พอใจเฉพาะทรัพย์สินที่เราหามันได้โดยชอบทำสองความโกรธยังมีอยู่แต่ไม่จองล้างจองผันไม่พยาบาทใคร ก็ไดสามยอมรับนับถือคำสอนพระพุทธเจ้าตรงยอมปฏิบัติตามทั้งหมดนี้เขาบรรดาทธบริษัทต้องทำได้ต้องคิดว่าต้องทำได้ถ้าท่านบกพร่องข้อใดข้อหนึ่งถือว่าท่านยังเป็นเหยื่อของอบาย,ยบภูมิอยู่ทั้งบาปเก่าและบาปใหม่มันจะลงโทษท่านแต่ถ้าหากว่าท่านสามารถทำได้ครบถ้วน ขึ่นเชื่อว่าบาปเก่าๆลงโทษทาไม่ได้บาปใหม่ของท่านไม่มีเมื่อทําจิตอย่างนี้แล้วเพื่อความแม่นคงของจิตก็คือนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ทําทุกอย่างให้ทานรักษาสินเจริญภาวนาเราทําเพื่อพระนิพพานไม่ต้องการผลตอบแทนในชาติปัจจุบันถ้าปฏิบัติในกรรมบทสิบละสินห้าบทกันได้ก็ดี ยอมรับนักผีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ก็ตามนึกถึงความตายเป็นปกติก็ดีทรงลมหายใจเข้าออกกับพาวนานได้แบบสบ,บายๆก็าตามทุกคนทําได้อย่างนี้จิตจะมีความสุขในชาตินี้จะหาความทุกข์ได้ยากจะมีแต่อารมณ์สดชื่นไปที่ไหนก็เป็นที่รักของคนทุกคนคนส่วนใหญ่นอกจากคนเลวจริงๆเท่านั้นมันจะเกลียด ก็เป็นของท่นบรรดาพระพุทธเจา้าจอมคนดีก็ยังมีคนเกลียดแต่ว่าถ้าคนเลวเขาเกลียดแต่คนดีไม่เกลียดแล้วต้องการคนดีไปไหนก็ยังมีพวกมากเพือนมากที่มีอารมณ์เป็นสุขกรงความวาทั้งหมดนี้ที่ทาที่กล่าวมาแล้วนักปฏิบัติใหม่พยายามฝึกให้ได้สาหรับท่านนักปฏิบัติเก่าให้ทําตามนี้ ให้เขียนคำว่ามรณะสติคือคําว่าเราจะต้องตายเขียนไว้ข้างที่นอนจะตายเมื่อไรก็ช่างมันอาจจะตายเดี๋ยวนี้ก็ได้เราจะได้แม่ประมาทชีวิตกันความทุกข์คืนหนึ่งนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพระธรรมนึกถึงพระอริยสงฆ์แล้วก็ต่อไปเราจะมีกําแพงกั้นในบใบภูมิคืนหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พฤติภิทิกรรมสี่ไม่ดื่มสุรามีไร แล้วก็ห้าไม่พูดปดหกไม่พูดทำหยาดเจ็ดไม่พูดสอ่ดสอเสียดแปดไม่พูดเพ่อเจ้อหล้วไหลและ้วยโ์เก้าไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครสิบไม่จองล้างจองผ่นใครสิบเอ็ดยอมรับรับถือพระเจ้าด้วยความเต็มใจจะปฏิบัติตามทุกอย่างเขียนไว้ตามนี้แล้วก็ดิบสองเราตายเมื่อไรเข้าปฏิพันธ์เมื่อนั้นเขียนไว้ข้าที่นอนตื่นเมื่อไรดูเมื่อนั้น เราวันนี้เราจะไม่ละเมิดข้อนี้ทั้งหมดถ้าตื่นเช้ามาทุกอย่างที่เราเขียนไว้จะปฏิบัติให้ได้จะไม่มีทางละเมิดข้อใดข้อหนึ่งพอถึงเวลาจะนอนก็ดูใหม่ก็ดูใหม่ว่าไอ้สิ่งที่เราพูดไว้ับคิดไว้มันตรงตัวไหมถ้าเห็นว่ามีการทรงตัวจริงๆก็ใช้ได้วันต่อไปเราก็จะไม่ละเมิด ถ้ามีข้อใดข้อหนึ่งที่พลาดครั้งแล้วคพว่าในเวลาต่อไปเราจะไม่ยอมปฏิบัติตมนั้นไม่ความเราจะไม่ยอมแล้วเมื่อต่อไปจะทําให้ครบถ้วนในใดถึงเวลาก่อนจะหลับเอาข้อวัดปฏิบัติที่เขียนไว้มันดูว่าวันนี้เราบกพร่องอะไรบ้างไปเห็นว่าบกพร่องก็คิดว่าวันพรุ่งนี้เราจะไม่ยอมบอกพร่องด็ดขาด เมื่อตื่นใหม่ๆก็มาอ่านตั้งใจว่าจะทําอย่างนั้นตรงถ้าทําแบบนี้ไม่ช้าจิตจะชินชินห้าบวกกับบสิบิท่านจะทรงได้ภายในสามเดือนถ้าทรงได้เมื่อไรก็หมายความว่าท่านไม่ต่องลงอบายภูมิสีตอนนี้ก็มาพูดั้งหลักการปฏิบัติเราปฏิบัติเพื่อพระนิพพาน ทุกคนจะตั้งใจปณิพนัี่ยไม่ไปก็ตามในที่สุดมนันต้องไปถ้าบุญบรารมียังอ่อนยังมีความเข้าใจผิดอยู่มากก็ยังไม่อยากไปถ้าถึงคราวาระเข้ามาถึงความเข้าใจถูกมีมากขึ้นก็ไปต้ลงความว่าความเข้าใจถูกคือบรารมีเต็มบรารมีท่านเรียกว่าเต็ม แต่คำว่าบารมีจริงๆพระพุทธเจ้าห้แปลว่ากําลังใจเต็มท่านนักปฏิบัติทุกคนต้องเขียนบารมีสิบข้างดินนอนตามที่ส่วนหนึ่งเขารู้สิทธิ์ว่าปานที่ท่านปฏิบัติมาท่านทําแบบนี้ท่านสั่งบอกว่าให้เขียนบารมีสิบข้างดินนอนส่วนนี้เขียนก่อนก็ต้องเขียนก็ร่มยังพร่องอยู่ต้องเขียนเขียนเสร็จ แล้วก็ค่อยดูกันบารมีสิบต้องเขียนเหมือนกันเขียนตัวใหญ่ๆบารมีสิบอย่างก็คือหนึ่งทานบารมีการให้ทานสองศีลบรา,ามรมีการรักษาศีลสามเนคขมารมีความอดใจสี่ปัญญาบารมีการรู้รอบห้าวิยะบารมีมีความเพียรต่อสู้อุปสรรค หกขันติปรมีมีความอดทนเจ็ดสัจจะประมีมีความจริงใจต่อสู้แน่แปดอธิษฐานารมีตั้งใจไว้สิบเมตตาารามีสร้างความรักให้เกิดขึ้นในคนสัตว์สี่อเวสสิบอเวกขาปรามีวางเฉยตอนนี้สำหรับปรามีสิบอย่างเขียนไว้ข้าดีนอนตอนนี้ไปตอนเอาจริงกัน ก้าวเข้าไปหาใกล้นิพานแล้วหรือว่าการจะทําได้ไม่ได้ครบไม่ครบเป็นของธรรมดาไใหม่มันก็พลาดมาว่าถึงบาร,รมี 10, สิบสมมติว่าถ้าเราให้ทานเราให้ทานอย่างเดียวมันก็มีแค่ทาน,นบาร,รมีด้ความจริงไม่อย่างนั้นเราให้ทานในบาร,รมีสิบต้องเข้ามาครบทวน อย่างการจะให้ทานเป็นทานบานบรมีแน่แต่การที่จะให้ทานได้ก็จะต้องเป็นขอโทษขอเวลานิดหน่อยการจะให้ทานได้จริงๆก็ต้องมีเหตุสองอย่างคือว่ามีความรักหรือว่าความสงสารที่ก่อนที่ย้ห้ทานจริงๆก็ต้องมีเมตตาความรักถ้าเราไม่รักเราก็ไม่ให้ เราไม่สงสารแล้วก็ไม่ให้ฉะนั้นการให้ทานนอกจากมีทานบารมีแล้วก็มีเมตตาบารมีเขาบวกดังนั้นเมื่อมีเมตตาบารมีเขาบวกแล้วต่อไปก็ดูศีลบารมีเวลาให้ทานเรามีศีลบารมีไหมต้องคิดว่าเวลาที่เราให้ทานเรามีจิตเมตตาในบุคคลบุคคลและสายคนนั้นคำว่าศีลก็หมายถึงมีเมตตาเป็นพื้นฐานคิดจะทำลายเขา คิดจะรักเขาคิดจะแย่งเขาคิดจะฆ่าเขาคิดจะแย่งคนรักเขาคิดจะโกหกอันนี้ไม่มีในคนที่เราจะให้ทานเราตั้งใจให้ด,ดีฉะนั้นเวลานั้นสินห้าประการนี้กมสิบไม่ก็มีครบในการให้ทานเพราะว่าคนที่เราจะให้หนึ่งเราไม่คิดจะฆ่าเขาเป็นต้นแล้วก็ต่อไปทีว่าในเมื่อเรามีศีลบาร,รมีแล้วมาดูเนคขมบาร,รมีมีไหม นี่คามาบารมีก็คือว่าการอดใจในการอารมณ์ก็วงความในขณะนั้นที่เราให้ทานอารมณ์มิวรห้าเราไม่มีหนึ่งความรักระวังเพศไม้ที่คนที่เราให้ใหญ่จะได้เขาเป็นพัญญาสาม,มีไม่มีสองความโกรธไม่มีสามความวง่วงไม่มีง่วงให้ทานไม่ได้ เสียลงฟุ้งซ่านคิดไม่ให้ก็ไม่ให้ให้ก็ไม่ให้ไม่มีห้าสงสัยว่าเขาจะเอาทรัพย์สินแล้วไปไหนไม่มีเขาตั้งใจให้ด้วยความเมตตาบารมีสงเคราะห์ตอนนี้ปัญญาบารมีปัญญาบารมีมีไหมเขาต้องตอบว่ามีการให้ทานเนี่ยเป็นปัจจัยให้เกิดความรักระหว่างผู้ให้กับผู้รักคนรับทานย่อมให้ในคนผู้ให้ทาน คนให้ทานมีจิตสงเคราะห์บุคคลว่าผู้รับแต่นเมื่อผู้ให้มีคนรักให้คนหนึ่งเขาก็รักคนหนึ่งแต่คนคนนั้นมีพวกมีพ้องมีพี่มีน้องมีญาติเราให้คนไหนกลุ่มคนและกลุ่มคนพวกนั้นก็รักเรารวมความรวมความว่าเรามีคนรักหลายคนในเมื่อเรามีคนรักหลายคนแล้วก็มีความสุขไปไหนมีแต่คนรักเวลานั้นจะมีแต่ความยิ้มแย้มแจ่มใส ดังนั้นการให้ทานที่ว่าเป็นผู้มีปัญญาในเวลานั้นจะเป็นผู้มีปัญญาครบทนวิญญาบารมีถ้าต่อมาก็เป็นวิทยาบารมีมีไหมวิญยาบารมีก็หมายความอดพยายามตั้งใจต่อสูกอส้กับุปสรรคอุศสรดิ์ในการให้ทานคือความกระดิกขี้เหนียวทรัพย์สินที่เราหามาได้ยากเราจะให้เขาบางทีเราไม่อยากให้ แต่ต้องใสมีความเพียรต่อสูอ้สรคห้ามหันความตนีขี้เหนีวยวเพราะใสปัญญาบารมีช่วยให้เห็นว่าการช่วยเขาเป็นการช่วยตัวเองให้มีความสุขเพราะมีคนรักมากเวลานั้นก็ถือมีวิทยาบารมีด้วยคันติบารมีเรามีไหมคันติคือความอดทนทรัพย์สินต,าต่างๆที่หามันได้เราหาด้วยความเหนื่อยยากถ้าเราแบ่งไปก็แตกความเหนื่อยให้เขาไป ทั์สินพยหามาให้เราได้ก็ไม่สาธยท <hel> ี่เราจะใช้ครบ้วนมันก็ไม่คบเพราะนั้นความอดทนในการตั้งใจจะให้เพียงจะให้ก็สันติก็อดใจให้เพื่อเป็นการรักษาเมตตาบารมีและปัญญาบารมีเป็นนี้ปัญญาบารมีเขาช่วยปัญญาบารมีเขาช่วยเกิดคันติความอดทนอกั้นให้เถอะขอมันน้อยไปหน่อยเราทําเพิ่มใหม่ได้ การตามเพิ่มใหม่ต้องใช้กําลังกายต้องทั้กำลังปัญญาต้องใช้กําลังทรัพย์แต่ว่าเราก็ทํารวมความเราก็มีคันติบารมีด้วยทีนี้สัจจะบารมีมีไหมสัจจะบารมีเพราะตัวปัญญาตั้งใจคิดว่าถ้าให้ทานะจะไปมีมิตรที่ดีคนแทนที่เป็นศัตรูร้อยเปอร์เซ็น์ก็ไม่เป็นแล้ว คนบางคนอาจจะอากรตันยูไม่รู้ขุณขนเป็นของธรรมดาอย่าว่าพระพุทธเจ้าเมตตาเนี่ยที่ว่าทัดเทวดยก็อากัตันยูก็มีส่วนน้อยแต่นคนที่มีส่วนดีมีมากเรื่องการตั้งใจชีอพระเจ้าจให้ก็ให้เพียงตามนั้นไม่เปลีป่ยนแปลงเป็นสัจจะบารมีตอนนี้อธิษฐานบารมีคิดว่าถ้าเราให้เราตั้งใจคิดว่าเราจะต้องเป็นคนมีทาน จะต้องเป็นคนมีศีลจะต้องเป็นคนมีการเจริญภาวนาเราตั้งใจจะทำนี้เราทำจริงตามบ้าไปอธิษฐานบาร,รมีการตั้งใจไปเตรียมตอนนี้เมาเวิขาการให้ทานนั้นเป็นการเบียดเบียนตัวเองชัดให้แล้วทรัพย์สินน้อยลงไปกำลังใจก็ช่วาช่วยเพราอปัญญาบาร,รมีเขาช่วยช่างเถอะไม่เป็นไรให้เขาแล้วก็เล้กกันไปวางเฉยไว คนที่รับทานจากเราจะรู้คุณไม่รู้คุณก็เป็นเรื่องของเขาเราต้องการจุดเดียวคือสวรรค์หรือว่าพรหมโลกหรือนิพพานเราตั้งใจเฉพาะไปเฉพาะส่วนที่สูงเท่านั้นก็อาจจะพูดเร็วไปหน่อยเพราะไม่มี <c oughs> <c oughs> ไม่มีการเตรียมตัวมาก็ขอย้ำว่าเรื่องบาร,รมีขอย้ำอีกเที่ยวเวลาที่ห้านาทีทุกคนมีอรุสติครบถ้วนแล้ว ให้เขียนบารมีสิบไว้ข้างที่นอนคือหนึ่งทานบารมีสองศีลบารมีสามเคขัมมะบารมีสี่ปัญญาบารมีห้าวิทยาบารมีหกขันติบารมีเจ็ดสัจจะบารมีแปดอธิษฐานบารมีเก้าเมตตาบารมีสิบออเมขาบารมี ปลืมตาขึ้นจากที่นอนให้ดูบารมีสิบรายการว่าวันนี้ทั้งวันเราจะส่งบารมีสิบนนในครบก่อนจะหลับก็ทรงบารมีใหม่ให้ขออนุญาตดื่มน้ำนิดหน่อยก่อนจะหลับก็ตรวจดูใหม่ว่าวันนี้ทั้งวันเราบกเร่องในบารมีข้อไหนบ้าง นี่ก็ว่ากันไปถึงปรามีสิบมาพูดถึงการปฏิบัติปรามีสิบย้อนอีกครั้งหน <c oughs> <c oughs> ึ่งเมื่อกี้อาจจะเร็วไปไม่มีการเตรียมตัวมาก็เครอะกรนังสือก็ไม่ได้เขียนมาด้วยที่พูดเนี่ยไม่ได้เขียนหนังสือขอตั้งตอนว่าถ้าเราจะให้ทันก็ดีรักษาสิ่งก็ดีเจริญภาวนาก็ตาม ทุกอย่างที่ทำเริ่มต้นท่านลงมือทำได้นั่นคือบารมีสิบครบถ้วนฉะนั้นการเจริญบารมีสิบไม่จำเป็นต้องใบไล่เดียดหนึ่งสองสามสี่ห้าถึงสิบให้ทำอย่างใดอย่างหนึ่งบารมีสิบท่านจะครบถ้วนถ้าบารมีสิบครบถ้วนอย่างอ่อนท่านจะเป็นมาโสดากบสีทาคามีได้ถ้าบารมีสิบเต็มครบถ้วนอย่างกลางจะเป็นระอนาคามีได้ ถ้าเป็นปรมัตบารมีคือเต็มอย่างยิ่งจะเป็นพระอรหันต์วิธีปฏิบัติสมมติว่าการให้ทานอย่างเดียวการให้ทานอย่างเดียวเป็นทานบารมีทอนนี้ในเมื่อมีทานบารมีแล้วก็ต้องมาดูว่าเมื่อมีทานบารมีอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วนะอย่างเนึ่อนี่บารมีอีกเก้าจะมีไหมก็ต้องมาพิสูจน์ดูว่าการให้ทานได้เพราะเมตตา เมตตาความรักกุณาความสงสารสแสดงว่าการให้ทานเราก็มีเมตตาบารมีเข้าควบถ้าขาดเมตตาเราให้ไม่ได้ในการให้ทานมีศีลไหมก็ต้องดกว่าขณะที่ให้ทานศีลข้อไหนขาดบ้างไม่มีขาดเลยการคิดจะฆ่าเขาที่เกี่โมยเขาจะแย่งความรักเขาไม่มีกรงเขาเราก็มีศีลบารมีด้วย นี่การให้ทานมีเนคขมะบารมีไหมเนคขมะบารมีไหมการอดใจในในธรรมะในในิวรณ์ห้าประการก็ดูขณาที่ให้ทานใอย่จะแต่งงนานคนรับทานไหมไม่มีเป็นต้นแสดงว่าให้การให้ทานก็มีเนคขมะบารมีด้วยนี่การให้ทานมีปัญญาบารมีไหมก็ต้องคิดว่าคนไร้ปัญญาให้ทานไม่ได้ คนให้ทานได้คือคนมีปัญญาเพราะการให้ทานเป็นปัจัยเกิดความรักเป็นปัจจัยเกิดความสุขเราให้เขาเขารักเราเราให้ใครคนใดคนหนึ่งคนนั้นมีพวกมีพ้องกี่คนเขารักเราในเมื่อเรามีคนรักมากแล้วก็มีความสุขมากที่เวลามันก็จะหมดก็กโคตรเร็วแล้วในการให้ทานมีวิระบาร,รมีไหมก็ต้องมีด้วย ก็นั่นคือว่าการให้ทานต้องตัดสินใจต่อสู้กับความตนีความหองแหนเมื่อการทําอย่างนี้ต้องสู้กันด้วยความเพียรแสดงว่ามีวิทยาบาร,รมีด้วยการให้ทานมีคันติบาร,รมีไหมเวลามันจะหมดการอดทนอดใจต้องมีแน่คันติความอดทนไม่มีให้ทานไม่ได้เพราะทรัพย์สินต้องเสียไปต้องอดใจอดทนแล่การให้ทานมีสัจจะบาร,รมีไหมต้องมี ว่าเราเป็นนักปฏิบัติกรรมฐานต้องมีทั้งทานทั้งศีลนับภาวนาการให้ทานเป็นสัจจะอันหนึ่งที่เราจะมีไว้ในการเจริญกรรมฐานเพื่อการทําลายโลภะความโลภก,การให้ทานมีอธิิฐานบารมีไว้ก็ต้องตอบอว่ามีเพราะอธิิฐานบารมีคือการตั้งใจเราตั้งใจจะปฏิพานเนี่ยต้องตัดความโลภด้วยการให้ทานตัดความโกรธด้วยการรากษาศีล สร้างปัญญาเกิดด้วยการเจริญภาวนาต้องมีเร่งการให้ทานมิเบคขับรมีไหมก็ต้องตอบว่ามีความบางเฉยให้ทานไปแล้วไม่นึกเสี้ยนาดไม่นึกอยากจะได้ดึงอากลับมาใหม่โดยไม่หวังผลตอบแทนเขาจะทำปฏิบัติยังไงเป็นเรื่องของเขาไม่ต้องการมองผล,ผ,ลผลตอบแทนเราต้องการอย่างเดียวคือผลได้แก่พระนิพพานประการให้ทานอรบ,บันดาท่านพุทธบริษัท มันก็ต้องรีบพูดเร็วเพราะเวลาจะหมดและเวลาไม่ถึงครึ่งนาทีก็ต้องขอ,อยุติวัตเพียรตรวนี้ขอความสุขสวิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีเดบรรดาทจ้าพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี